ผมก็มาแกะกล่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นสินค้าที่กล่องใหญ่สุดเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยนะครับผมเป็นสินค้าที่แบบชิ้นใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมเป็นเป็นเป็นอะไรเราต้องมาดูนะครับผม อืมสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับผม ทางวัดก็จัดบริการนะครับผม เราจะมาเปิดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม เริ่มจากการเปิดก่อนนะ คือก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คอย่างดีนะครับผมเราต้องค่อยๆแกะด้วยนะ นี่ โอเคมาดูด้านในครับด้านใน ดูนะครับว่ามันเป็นทำมาจากโฟมนะครับเอาโฟม ครอบมาอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ดึงออกมา คือเราต้องระมัดระวังด้วยครับผมก่อนจะดึงนะครับเราก็ต้องแกะก่อน โอ้แกะไม่ได้ นี่ เป็นไง แกะไม่ได้อีกนะครับผมเราก็ใช้ตัดนะครับ เชาะเข้าไปเชาะเข้าไป เชาะเข้าไปนะครับผม เห็นไหม อ่าดูวิธีการตัดนะครับตัดที่ถูกต้องก็ตัดอย่างนี้นะครับผม อ่าง่ายนิดเดียว หลังจากนั้นมันก็ยังเหลือข้างบนนะครับต้องตัดอีก เราต้องรีบนะครับผมเพราะว่าเวลาเรามีคุณค่ามาก เปิดแล้วครับผม พร้อมเดียวครับพร้อมแล้วไปดูปัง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 โอ้โห แกะเริ่มเทิมเลยผมเป็นไงครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้แหละ ดูข้างในไหมอยากดูข้างในไหม อยากดูใช่ไหมต้องเปิดให้ดูแล้วครับผมแต่ว่าเขาก็แพ็คมาอย่างดีนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับผม
มาดูวิธีการแกะนะครับ
วิธีการแกะที่ถูกต้องนะครับผมเราต้องแกะให้มีเสียงนะครับผมเพราะว่าถ้าแกะไม่มีเสียงเรา
อันนี้
เราจะไม่ได้สัมผัสกับการแกะที่ ที่แบบมีความรู้สึกจริงๆนะครับผมเราต้องแกะออกมาเห็นไหมโอ้โหดูสิครับ วิธีการแกะแบบ ได้ความรู้สึกแบบสัมผัสสัมผัสจริงๆนะครับผมสัมผัสสินค้าจริงๆเราจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับเมื่อเราได้สินค้าแล้วก็จะดีใจ เราก็จะตื่นเต้นนะครับผม นี่ครับผมดูสิวิธีการแกะนี่ก็ ก็สุดยอดนะครับผมต้องค่อยๆแกะนะเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบ ความภาคภูมิใจเรา เราต้องค่อยๆสัมผัส ความรู้สึกนี้ไว้นะครับผมเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นะครับผม โอ้โหดูสิ ดูสิครับ น้ำหนักประมาณสองโลครึ่งนะครับผม ตกมาอ่า เนี่ย คือแพ็คนี้ก็คือห่ออย่างดีเลยครับผม ใส่อันนี้ด้วยนะครับแพ็คแบบซีลด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้กันกระแทก กันอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกะนี่เป็นชั่วโมงนะครับผม กว่าจะได้ดูนะครับ ยอดไหมล่ะครับผม
อันนี้แล้วถ้าสนใจนี่จะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
สนใจก็สั่งเข้ามาเลยครับผม
อ๋อครับแล้วขนาด ขนาดตอนนี้มีกี่ขนาดทำรับทำกี่ขนาดครับ
เอ่อเริ่มได้ทุกขนาดเลยครับผมเริ่มตั้งแต่ เอสี่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เอ สี่ เอ สาม เอ ห้า ได้หมดอันนี้ใหญ่สุดครับ
อืมแล้ว บริการบริการถ่ายถ่ายให้ด้วยไหมครับ
ขายให้ฟรีครับผม
ครับแล้วตกแต่งด้วยไหมครับ
ตกแต่งด้วยนะครับผม
อ๋อโอเคครับ
เป็นงาน
ครบวงจรครับ
เป็นงานของของวัดนะครับผมทำทำเองนะครับ
ครับผม
เนี่ยถวายพระอาจารย์นะครับผมเห็นไหม
ทัน
ทำถวายพระอาจารย์นะครับเห็นไหม สุดยอดนะ โอ้แต่นี้โอ้โหยังสวยนะครับถอดยังไงครับมันไม่มีที่ถอดนะครับ เราก็ต้องค่อยๆดึงออกนะ
อ๋อ
เพราะมันใส่สองอันนะครับผมเห็นไหม
อ๋อ
ตอนนี้ข้างหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหลังนะ อย่างนี้เราค่อยๆแกะแล้วกัน เหมือนเพชรต้องเจียระไนครับผม วิธีการแกะนะครับก็ ง่ายๆครับผมก็ตัดตัดไป ตัดตัดไปนะครับ เห็นไหมเสร็จแล้ว
แล้วถ้าไม่ตัดเราจะดึงเลยได้ไหมครับได้แบบจะกระชากเลยอะ
มันก็ความรู้สึกมันต่างนะเพราะว่า
อ๋อ
ความรู้สึกเราแบบ แกะเอาขวัญนะนะเราก็อยาก แกะแบบความรู้สึกที่แบบค่อยๆแกะที่แบบ
อืม ครับ
ความภาคภูมิใจเราแบบตั้งใจ
อืมอืมอืม
นี่นะผมเป็นไง มันใหญ่มากนะผมดู
โอ้
นี่เราก็ให้ลูกค้าด้วยเห็นไหม
อืม
ดูไม้ด้านหลังนะครับผมเป็นไม้แบบนี้นะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเห็นไหม
อืม
ปกติเขาไม่ให้ดูนะ เขาจะให้ดูแบบนี้โอ้โห มันก็ประมาณนี้ครับผมดูครับ ประมาณเมตรเมตรคูณเจ็ดสิบห้านะครับผม
อืม อ่ะไหนขอดู
ยาวเมตรหนึ่งโอ้ยผมลืมถอดแมสนะครับเอาเป็นว่า
อ๋อ เอาให้เปิดเปิดหน้าเปิดหน้าหล่อๆหน่อยครับ
เราย้อนกลับย้อนกลับ อ่าย้อนกลับเห็นไหมเห็นไหม ขนาดก็จะประมาณนี้
อ๋อ เดี๋ยวดูขอขอขอดู texture นะครับ
ผมก็ยังไม่ดูนะเพราะว่า
อ๋อ
ผมก็ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ อ่าแล้วดูมุม มันจะมีสองอันนะตัวนี้จะมีสองอันเพราะมันใหญ่นะครับผม
อืม
เห็นไหมถ้าเป็นข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้โอเคเนาะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคถ่ายรูปครับที่นี่ถ่ายรูป
โอเคครับเอา
โอเคโอเค
เอาจะฝากอะไรไหมครับจะปิดคลิปแล้วครับ
ไม่ต้องฝากอะไรครับ
เอาเอาไม่ไม่ไม่โฆษณาหน่อยนะครับ
ไม่ไม่ครับคือเราทำให้เห็นแล้วอยากอยากซื้อก็ซื้อนะครับอยากสั่งก็สั่งครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็ติดต่อได้ที่เพจนะครับเพจ
ไม่มีเพจครับตอนนี้ทำแบบสดๆก่อน
เอาสดก่อนอ๋อก็มาติดเอ่อก็
ทำทำหน้างานเลยครับสิบนาทีสิบนาทีเสร็จครับ
อ่ะงั้นก็ อ๋อแล้วจะมามาพบกับผู้ทำนี่ต้องมาติดต่อได้ที่ไหนครับบาสารอด
ใช่ว่าสารอดครับมาดูงานได้เลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่นี่นะครับ
<laughs> อันนี้ผลงานไม่ดีครับตัวนี้ เราไม่สั่งต่อนะครับ เราเราเลือกคัดสรรอย่างดีๆเป็นผ้าเป็นไม้อย่างดีเลยนะครับ
นี่นะครับ นี่ครับ
เห็นไหม ผมเหมือนสองอันรวมกันขนาดสองอันไม่ไม่รูใหญ่ๆโอเคโอเคครับผม
โอเคครับว่างั้นก็ โอเคครับโอเคครับ
แค่นี้ครับผมถ่ายรูปครับ